ไอ้คนอยากตายบางทีพอจะตายจริงมันไม่อยากแล้วนะ ก็เคยคุยกับคนฆ่าตัวตายหลายคน พอมันจะมันจะตายแล้วมันไม่ไม่ได้ตายแวบไปเลยไงมันทรมานระหว่างทรมานโอ้โหไม่อยากตายแล้วตอนนี้ เพราะมันทรมาน เพราะนั้นอย่าไปฆ่าตัวตายนะโยมนะ เพราะเกิดมันไม่ตายอ่ะโยมจะทรมานไปทั้งชีวิตน่ะ เข้าใจไหม เออนะอืมเพราะว่าหลายคนหลาย เออหลายคนรอดหลายคนไม่รอด หลายคนทรมาน ใช่ไหมเออมันมัน เราไม่รู้เราจะเจอกรรมแบบไหนไง ใช่ไหม เพราะว่าเราเนี่ยไม่ไอ้ที่อยากตายไม่ได้อยากทรมานนะจริงไหม อยากแวบไปเลยใช่ไหม
อยากหัวใจวายจบเลยทีเดียว
แวบไปเลยใช่ไหมอ่าแต่บางทีมันไม่แวบอย่างเราคิดไง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิบากอะฆ่าเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะ อ่ามันจะเจอคนมาช่วย อ่า กระโดดลงมาติดระเบียงเงี้ย นะ อ่า กลายเป็นแขนหักขาหักทรมานทั้งชีวิตอีกใช่ไหม เหมือนตายทั้งเป็น มีอยู่คนเพื่อนอาตมาเนี่ย ข้ามถนนมาโดนรถชนปุ้ง ข้ามมาสองคน โดนชนทั้งคู่เลยคนหนึ่งกระเด็นมาฟุตบาท รอดอีกคนกระเด็นไปกลางถนน รถคันที่สองมาเหยียบซ้ำอีก กะโหลกแตกตาทะลักหักแตกเลือดเต็มไปหมดเลยไม่ตายอะโยม โอ้โห ตัวตนยังอยู่ด้วยอยากตายก็ทุกข์